เนี่ยเนี่ยใครทำเนี่ย นี่นี่ ใครทำ ใครถูบ้านให้ยายเนี่ยฮะ เออถูบ้านให้ยายเออถูบ้านนั่นแหละให้ให้ยายถูบ้านเออนั่นแหละ โชว์ยาย how you ถูบ้านนะ โอ้ยเนาะเฮือมันสิถูได้จังไดจังสันนั่นโอ้ยเตียง เก้าอี้ยาย โอ้ถูบ้านแล้วอืมอืมยายไม่พาไปเที่ยวก็ได้ถูบ้าน เอ้า มึงสิถูได้จังได มึงสิเก็บขามึงได้มาอาจ ให้ถูบ้านให้ยายนี่ ฮะ พอพอยายแล้ว sit down แล้ว มันถูบ้านนะยายว่าบ่ถูบ้านมันเลยมาถูบ้านมันถูบ่ได้จังสันน่ะ มันสิถูบ้าน Victoria come and tell him darling Can you put the rug right for mommy ทำไมเวลาถูบ้านต้องคาบหมอนด้วย
What you do? What you do?
Why you have to carry the pillow though?
It's comfort. He, he thinks it's play.
เหมือนที่ว่าอันนั้นนะ เด็กน้อยถือผ้าห่มนะ นี่เหมือนผ้าห่มนี่เงียบแล้วเงียบอีกนี่หมอนนั่นนะนี่ นี่เงียบแล้วเงียบอีกกันเนาะแล้วจังสิเอาของเล่นเขาเดี๋ยวอีหยัง เอาปูดึงให้แม่เลยลูก เออน่ะโอ้ยมันสิถูได้จังไง มันมัน ว่างไว้
This this rug doesn't go well here.
นอ เอานอนแล้วทีนี้ ได้ทั้งของเล่นได้ทั้งอีหยังแล้วบัดนี้ นี่ จะเอาเอาให้แน่จะเอาของเล่นหรือจะว่าจะเอาเอาหมอน เอาให้แน่ เอาให้แน่
It's very tough.
เออ มุนอุ้ยปุ้ยอีหยังก็ได้ ทั้งของเล่นทั้งหมอน <laughs> ห่วงห่วงห่วงยายจะเอาไปซักนะ ไม่ให้ยายเอาไปซักโอ้ยวันนี้อารมณ์ไม่ดี วันนี้น้องหมาอารมณ์ไม่ดีนี่ เอากัด เสียงอันหมูอูดคือเสียงเป็ดนี่ จะซื้อมาให้เห็นอย่างอันนี้นะ Yes yes I know yes I know you want to cleaning house for Nanny give to Nanny then Nanny show for you เอาหนึ่งสองสาม หนึ่งสอง สามเอออันน่ะ อืม บายบายครับ สงสัยอยากออกไปเดิน นี่ขนมเค้กนี่เห็นไหมในวันเกิดคุณอะปีที่แล้วเนี่ย เห็นไหม Happy Birthday จำได้ไหมเนี่ยเค้กเนี่ยขนมเค้กเนี่ยสีชมพูด้วย หมอนนี่ก็เน่าเน่าหมอนเนี่ย หมอนนี่ก็เน่าเน่านี่หมอนเน่าเน่านี่หมอนเน่าเน่านี่หมอนเน่าเน่านี่เอาหมอนเน่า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 นี่เอาหมอนเน่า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 สวัสดีค่ะ ผมเป็นหมาอาชีนะครับ ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วแม่
Hmm?
อายุเท่าไหร่แล้ว กี่ขวบ อายุกี่ปี
Archie.
อืม
Eight.
แปดห่วย คือเฒ่าแท้ล่ะ <laughs> คือเฒ่าแท้พ่อพอยายเร็วพ่อพอยาย
I
พ่อพ่อ
don't
พ่อพ่อ